สวัสดีครับนักเรียนปลายทางทุกคนครับวันนี้มาพบกับครูตัวครับและ
ครูอาร์มครับผม
วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเวลาครับนักเรียนทราบหรือไม่ครับว่าเวลาใน1วันนั้นมีกี่ชั่วโมงครับ
เวลานะครับ1วันมีเท่ากับ24ชั่วโมงครับ
ครูอาร์มบอกเราแล้วนะครับว่าเวลาใน1วันนั้นมี24ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นใน1วันมี24ชั่วโมงแบ่งช่วงเวลายังไงครับครูอาร์มครับ
ก็จะแบ่งนะครับก็คือ2ช่วงนะครับก็คือกลางวัน12ชั่วโมงแล้วก็กลางคืนอีก12ชั่วโมงครับ
กลางวัน 12 ชั่วโมงครูตัวเสริมนิดนึงครับกลางวัน 12 ชั่วโมงนั้นเราจะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกานะครับจนถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับอันนี้คือช่วงเวลากลางวันครับ ต่อไปเป็นช่วงเวลากลางคืนครับเราจะเริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกานะครับจนถึง 6 นาฬิกานะครับก็เป็นช่วงเวลากลางคืนครับโดยจะแบ่งเป็น 12 ชั่วโมงนะครับ ครับต่อไปครับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับวิธีการอ่านเวลาครับคุณครูมีบัตรคำมาให้นักเรียนปลายทางครับลองดูก่อนครับ อันนี้เป็นเวลา นะครับบัตรคำเวลาแรกนะครับ จะเห็นว่าเวลาในอันนี้เราจะอ่านว่ายังไงดีครับครูอาร์มช่วยหน่อยครับ
ครับเวลานี้ก็คือเวลา 7:25 น.นะครับ
ครูอาร์มบอกว่าเวลาที่ครูตัวถือนะครับเป็นเวลา 7:25 น.นะครับเราจะเริ่มอ่านจากตัวเลขที่เป็นชั่วโมงก่อนนะครับคือ 7 นาฬิกานะครับและต่อไปเราจะอ่าน เป็นตัวเลขที่เป็นนาทีครับก็คือ 25 นาทีครับนักเรียนครับ ต่อไปอีกใบหนึ่งนะครับ นักเรียนปลายทางลองอ่านให้คุณครูฟังหน่อยครับ ครูอาร์มช่วยด้วยครับ
ครับขณะนี้นะครับที่เห็นในป้ายนะครับก็คือ 5:30 น.ครับ
ครูอาร์มอ่านให้เราฟังนะครับว่าคือเวลา 5:30 น.ต่อไปครูตัวมีคำถามครับว่าเวลา 5:30 น.นั้น เป็นเวลาในช่วงกลางวันหรือกลางคืนครับ ครูอาร์มว่าเป็นเวลาในช่วงกลางวันหรือกลางคืนครับ
ผมคิดว่าเป็นเวลาในช่วงกลางคืนครับ
เวลา 5:30 น.นะครับก็เป็นเวลาที่อยู่ในช่วงกลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นครูตัวจะนำบัตรภาพอันนี้นะครับไปใส่ในกระเป๋าของกาลเวลาของเราครับ ใส่ลงไปแล้วนะครับในช่วงเวลากลางคืนนะครับต่อไปครับ บัตรภาพต่อไปนะครับ นักเรียนไปทางเห็นไหมครับ อันนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ครับอ่านยังไงครับครูอาร์มช่วยหน่อยครับ
1:30 น.ครับ
1:30 น.นะครับอย่างที่ครูอาร์มได้อ่านให้พวกเราฟังนะครับคุณครูมีคำถามครับว่าเวลา 1:30 น.นั้นนะครับเป็นเวลาในช่วงกลางวันหรือกลางคืนครับ
เป็นเวลาในช่วงกลางคืนเหมือนกันครับ
เป็นเวลาในช่วงกลางคืนเหมือนกันนะครับเพราะอยู่ในระหว่างตั้งแต่หลังเวลา 18 นาฬิกานะครับจนถึงเวลา 6 โมงเช้านั่นเองนะครับเราก็จะไปใส่ในช่วงของเวลากลางคืนครับ
ครับ
ครูอาร์มพอจะมีเวลาในช่วงกลางวันไหมครับให้เด็กๆได้ดูด้วยนะครับ
เวลาในช่วงกลางวันมีครับผม
ครูอาร์มเริ่มเลยครับ
นะครับเราดูในป้ายนะครับก็จะเห็น เวลาที่อยู่ในป้ายของผมนะครับนักศึกษา ทางบ้านก็ ดูนะครับว่าเวลาตอนนี้เป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนนะครับเดี๋ยวครูจะให้ครูตัวนะครับช่วยตอบคำถามนี้นะครับครูตัวดูในป้ายครับ
โอเคครับครูอาร์มครับในป้ายเราจะเห็นว่ามีเวลาก็คือ15นะครับเลขหน้าก็คือ15 นาฬิกานะครับเป็นตัวเลขบอกชั่วโมงต่อไปจะเป็นเลข33นาทีนะครับเป็นตัวเลขบอกนาทีวิธีการอ่านที่ถูกต้องนะครับก็คือ 15:33 น.ครับนักเรียนครับ ทีนี้เวลาในช่วงนี้ครับครูต้นจะถามคำถามเดิมคือมันอยู่ในช่วงเวลาตอนกลางวันหรือกลางคืนครับ ครูอาร์มครับ
ครับเดี๋ยวผมตอบแทนเด็กๆนะครับก็คือเป็นเวลาในช่วงของกลางวันนะครับ
นะครับเราใส่ในช่วงของกลางวันเลยครับผม เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเวลาในช่วงกลางวันอีกสักหนึ่งตัวอย่างครับครูอาร์มครับครูอาร์มมีไหมครับ
นี่ครับ นี่นะครับเป็นเวลาในช่วงกลางวันนะครับทีนี้เราดูนะครับในป้ายนะครับก็จะอ่านเวลาให้เราดูนะครับก็คือ 11:10 น.นะครับก็จะบอกว่ามันจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนเดี๋ยวจะให้ครูตัวตอบให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนดี
นะครับเมื่อกี้ครูอานได้อ่านไปแล้วนะครับก็คือเวลา 11 นาฬิกานะครับ10 นาทีตัวเลขด้านหน้าคือตัวเลขที่บอกชั่วโมงอย่างที่ครูโต้บอกไปแล้วนะครับตัวเลขด้านหลัง10 นาทีคือตัวเลขที่บอกนาทีนะครับอ่านรวมกันก็คือ 11 นาฬิกา10 นาทีนะครับซึ่งเวลาตรงนี้เนี่ยนักเรียนไปทางทราบหรือไม่ครับว่าเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนครับครูโต้ให้เวลา2 วินาทีในการตอบ นะครับหลายคนตอบมาแล้วนะครับว่าเวลา 11 นาฬิกา 10 นาทีนั้นจะเป็นช่วงเวลาในตอนกลางวันครับครูอามครับถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับผมทีนี้เราก็ใส่ในช่องนะครับในช่วงของเวลากลางวันได้เลยครับ
อันนี้ก็เป็นนะครับวันนี้เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของเวลานะครับในวิชาคณิตศาสตร์ป .3 นะครับแล้วก็วันนี้คุณครูสอนเกี่ยวกับเรื่องการอ่านการแบ่งแยกเวลากลางวันกลางคืนนะครับในคาบต่อไปนะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการอ่านเวลาในนาฬิกากันครับขอบคุณครับ